นมัสการค่ะปู
เอออยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้งส่งงานให้เขา
จ้าอันปูย้ายวัดบ่จ้า
นะ
เอาคือว่าย้ายวัดค่ะปู
ง่ายบ่แม่นง่ายว่าดอกง่ายคน
ย้ายคน
<laughs> เออ อัน ง่ายมาทางเขาวงนี่ล่ะมันเคยเคยเคยเว้านั่นล่ะ
โอ้
เออผู้ขามันเคยอยู่ทางพี่
จ้า
เออหมู่พวกทางพี่เคยหาอยู่หากินทางพี่
ย้ายไปอยู่เขาวงเนาะจ้าเนาะถือจนได้ย้ายวัดเนาะจ้าเลขปูเขาอยู่เด้มันมาลงลาง
เออ มันเฮ็ดได้แต่มือแรกบ่ได้เลขมันบ่ยากเด้
อืมปูคำนวณต่องวดเลยเนาะ
ว้ายเฮ็ดบ่ยากที่เม็ดบ่บ่หลายหน่อยตัวก็เก่าบัดนี้เอาหน่อยตัว ปลาดอกสองคู่ เอาเอาใส่ไว้เพื่อว่ามันหาเทียมัน เป็นความแน่ใจหรือว่าเนาะ
บัดนี้ปูฝันดีบ่ค่ะ
บ่ทันฝันเลยงวดนี้ วันนี้บ่ทันฝัน บ่ทันฝันก็ให้ไปที่เก่าล่ะแนวทางที่เก่านั่นล่ะ
อืม
โอปอนี่เป็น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 น้องบ่
อัน โอปออัน เป็น <laughs> เป็นแฟนจ้า
ที่โอ้เราเป็นแต่แห้งแต่ว่าล่างเราแม่
จ้าตะกี้เราจ้อยๆบัดนี้เราอ้วน
โอ้ผู้บักเงเลย
บัดนี้ปูปูเฮ็ดตองวดละบัดนี้เป็นสูตรเต็มบ่จ้าปู
เอ่อสูตรเต็มอยู่แต่ว่า สูตรเต็มอยู่แต่ว่าตัด ตัดหมู่อยู่หม่อนอันใดมันเป็นบ่เป็นเจ้า ก็เอานะ เอาเน้นๆมันนี่
อืม บัดนี้สูตรเต็มมีจักตัวค่ะปูค่ะ
ทีนี้ เด้อ สามแปดสามเก้า แล้วก็สี่แปดสี่เก้าแล้วก็หกศูนย์ เนี่ยสูตรมัน
อืม เฮาเอาสูตรเต็มก็ได้ค่ะปูเดี๋ยวใกล้ๆมือเฮาจังค่อยมาตัดกันเนาะ บัดนี้กลับพร้อมเนาะจ้าเนาะสูตรนี้
งานเรียกนี่กลับนี่
กลับพร้อม แต่ว่าลูกว่าอัน กันล่างน้ำก็ดีได้ปูเลขปูมันมักลงล่างแหมสองตัวนะ
มาขึ้นบนกับว่าเนี่ย
เป็นสูตรบน
เอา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 บนเอาเอาบนล่างโหลดเนาะ เห็นบ่
ค่ะบนล่างเลยค่ะ ปูเพราะว่าบางหันมันก็ลงล่าง
เนี่ยเอาบนล่างเลยแบบนี้
เดี๋ยวเธอค่ะลูกสิเตรียม
พร้อมไป
เดี๋ยวนะค่ะปู
เออ
เตรียมปากกาก่อนมีจักคู่อะค่ะ
นี่หนึ่งคู่สองคู่สามสี่คู่ห้าคู่มีห้าคู่
หาคู่เนาะค่ะเนาะ
สั่งเม็ดม่วงไม่ให้ส่งคลิปขึ้นมาจบ
จ้า วันที่หนึ่งตุหนึ่งพฤศจิกาเนาะปูบัดนี้
เออ
หนึ่งพฤศจิกาหกเจ็ด ปูเหล็กลางโอ้ปูอัน อ่ะบัดนี้มีตัวใดแน่ค่ะปูอันนี้สุดบนบ่จ้า
เจ้าเคยเอาเงินเจ้าเนี่ยเคยซื้อให้
สุด สุดบนน้ำสุดล่างน้ำ
จ้าได้จ้าตัวใดแน่จ้าพร้อมแล้วจ้า
เขาให้เจ้าทำกับข้าว
สามแปดสามเก้า
ดีแล้ว
สามแปด สามเก้า
สี่แปดสี่เก้า
นี่แหละเขาเรียกว่าคนเลี้ยงไม่เชื่องจำไว้เด้อคนแบบนี้คือ
สี่แปด สี่เก้า
เลี้ยงไม่เชื่อง
หกศูนย์
แล้วก็นินทาคน
หกศูนย์
บัดนี้ตัวกันนะบัดนี้
จ้า
กันสามศูนย์
โอ้ ตัวมากเลยค่ะปู
ฮะ
<laughs> ตัวเบิกทราบฝันได้สามศูนย์ เป็นตัวกันแล้วเนาะบาทนี้
เขาพ่อบัดนี้
โอ้ยดึงลอตเตอรี่มาแล้วนะปู เอ้าปู
มัน
มันสิบ่เลขปูสิบ่เข้าซะบ่สามศูนย์หนูฝันว่าไปเอาเลขกับพระธุดงค์พระธุดงค์ให้มาสามศูนย์ บาดนี้ปูกับธุดงค์ไปอีกไปอยู่เขาว่องบ่จ้า
งาน
ป๊าด
บัดนี้ วิ่งวิ่งให้เด่นเด้อ บนนางเลยสามกับศูนย์
วิ่งบ่จ้า
งาน บ่พลาดแค่ว่าสามกับศูนย์นี่
สามกับศูนย์ มาน้ำกันได้เนาะปู
มาครับผมมาหมู
<laughs> มามาลูกซื้อลอตเตอรี่แล้ว
เออเออเออ
<laughs> ให้มันมาตัวนี้เด้อปูเด้อ ปูย้ายไปได้จักมือละจ้า
เจ้าเจ้าเคย
แค่มือนี้แล้ว
อ้าวเพิ่งย้ายได้บ่ค่ะ
ตักบาตรเทโวแล้วตักบาตรเทโวแล้วก็
เองเนี่ย
หลวงปู่กับมาเลยนี่มามานี่เดี๋ยวนี้มาพักอยู่นำหมู่อยู่เดี๋ยวนี้
อืม
โอ้
ค่ะ
กำลังบอกกันกับเรา
กำลังเดินทางเนาะค่ะ
เบิกทรัพย์เบิกเออเบิกเบิกทรัพย์ก็ทั่วมาพอดี
โอ้ขอให้
หลวงปู่เลยยางออก
เดินทางปลอด
ยางออกมาทางผม
ภัยเด้อปูเด้อบัดนี้ เอฟ ซี ก็โทรหาคือเก่าเนาะปู
เออ มาคือเขา
เขาวงนี่อยู่จังหวัดใดค่ะปู
กาฬสินธุ์
โอ้ย้ายไปกาฬสินธุ์เนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี ที่อยู่ทางนั้นไปกราบปู่ได้เนาะค่ะ
เออได้ได้ได้
ค่ะไปกราบปู่ได้คือเก่าเนาะค่ะเนาะ เด็กปู่กับเขาอยู่บางหันนะมันมาลงลางเนาะปู่
เออ
ลูกละเสียดายว่าสัน
เพราะว่าอันนี้อันนี้อันนี้ หลวงปู่บอกบอกเบิกทรัพย์เป็นส่วนตัวเด้อ
ตัวไหนค่ะปู
หลวงปู่มักสามมักมักสามเก้าเด้อ
สามเก้าอย่าปากแห้งบ่จ้าตัวนี้
เออ
อืมสามเก้านี่มันเคยออกไปเนาะปูบ่คันเคยเนาะ
คิดว่าหกศูนย์กับสามศูนย์นี่มันสิเป็นลางนี่
หกศูนย์สามศูนย์
คิดคิดในใจแต่ว่าบ่ทันได้ฟันธงดอกว่า
จ้า หกศูนย์สามศูนย์แต่ว่าเฮากะกันไว้เนาะเลขบ่หลายคู่ได้ปูกันบนล่างไว้พร้อม
เลข
ไม่ต้องกินข้าวกับข้าว
เดี๋ยวสีมาเอา
เลขเขาบ่เปลี่ยนแปลงดอก
แม่นบ่ปู
ยาวะนะ
ฮะ
เลขสูตรปูนี่บ่หลายค่ะ เอฟ ซี ตามได้
บ่หลายมีสี่คู่ห้าคู่เท่านั้นล่ะ
จ้าถือว่าหน่อยกว่าเขาอยู่ บัดนี้โตเน้นนี่คือจังได้ก็ต้องบนล่างเนาะปูเนาะ
แม่นบนรางเลย
ขันงบน้อยนี่ซื้อแต่บนแม่นบ่จ้า
เออให้กลับนำเด้อเลขเด้อ
จ้า
อืมเดี๋ยวสิมาโทษผู้ให้บ่ได้ดิ
<laughs> กลับพร้อม
ใส่ความใส่ความสามารถเอาเด้อ
จ้า
เออเออ
เอากราบขอบพระคุณปูเนาะค่ะ ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อค่ะ
อ่าอยู่ดีมีแห้งมันหมานเด้อ
ตาม สาธุ มื้อนี้
ครับ
กราบมื้อนี้ก็ได้ ต่องวดกับพระธุดงค์เนาะค่ะ ของปูกับเขาอยู่งวดที่แล้ว เพิ่นได้ย้ายวัดอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ ปูก็ได้ย้ายวัดอีกแล้วเนาะค่ะพระธุดงค์กุฏิล่างของเฮาเนาะ เพิ่นย้ายไปอยู่เขาวงว่าซั่น เห็นเพิ่นว่าอยู่กาฬสินธุ์เด้พี่น้อง อ้าวเลขปูปิวแล้วบัดนี้ เลขปูปิวแล้วพี่น้องสิบ่ออกซะและบ่ เอาจังไดก็กดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ เป็นแนวทาง เป็นสูตรคำนวณมีเข้ามีหลุด ใช้วิจารณญาณในการรับชม ตามกด subscribe ทางช่องเนาะค่ะ เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางเท่านั้นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เนาะค่ะเนาะ ทางช่องเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะสำหรับ แนวทางมีความเสี่ยงเนาะค่ะชอบคลิปนี้ ก็เลือกเอาตัวเฮามักก็ได้เนาะค่ะเป็นสูตรคำนวณมีโอกาสเข้าและโอกาสหลุดเนาะค่ะเป็นการคำนวณสถิติ ความเป็นไปได้